ยัดยัดยัด ไม่ใช่แล้วลูกไม่ใช่แล้ว เอาเข้าดีๆเข้าดีๆ เออ กินส้มโอ้ มันคือการเรียนรู้นะลูกนะเออนิ้วน่ะไม่ต้องเอาเข้าไปด้วยนิ้วอ่ะถือนิ้วอ่ะจับนิ้วอ่ะจับเออ เออนิ้วอ่ะไม่ต้องเอานิ้วไปดูดไม่ต้องเอานิ้วไปดูดแหม ไม่ต้องเอานิ้วไปดูด เนี่ยนิ้วอ่ะอ๋อ เออ เออเก่ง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 เออ เก่ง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 เออเออนิ้วอ่ะไม่ต้องเอาเข้าได้ไหมเนี่ยเนี่ยเออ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 จ้าเก่งจ้าเก่งจ้าเก่งจ้าเออเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง เป็นยังไงครับเป็นยังไงหืมหืมหืม หืมอร่อยไหมเอ่ย กินส้มกินส้มกินส้มโอ้โห